สุดเศร้า ผู้ว่าเชียงใหม่ รับศพอาสาสมัครทหารพรานผู้กล้ากลับสู่บ้านเกิดหลังเสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิดที่จังหวัดยะลา ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำเหล่าข้าราชการร่วมรับศพอาสาสมัครทหารพรานผู้กล้าที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่คนร้ายลอบวางระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดยะลากลับมาบำเพ็ญกุศลในภูมิลำเนาที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างสมเกียรติท่ามกลางความอาลัย เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยข้าราชการในจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันรับร่างของอาสาสมัครทหารพรานวันชัย มุทาสุขไพศาลกลับมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่บ้านเกิดในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากเสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่บ้านอูแบหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยมีข้าราชการทหารตำรวจฝ่ายปกครองตลอดจนครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาร่วมรับร่างของผู้กล้าท่ามกลางความอาลัย จากนั้นในเวลา สิบเก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เชิญพวงมาลาพระราชทานไปวางหน้าหีบศพพร้อมร่วมสวดอภิธรรมในคืนแรกณวัดหนองมะจับ ตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมฟังสวดพระอภิธรรม วันทั้งนี้กำหนดการสวดพระอภิธรรมจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้และในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเวลา สิบสามนาฬิกาจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพณสุสานวัดหนองมะจับ ตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน